เป็นเหตุสลดใจที่เกิดขึ้น ยี่สิบแปด วันเต็มแล้วนะคะกับการหายตัวไปและพบว่าเป็นศพในเวลาต่อมาสำหรับเด็กหญิงจันลายงเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบลูกสาวของแรงงานก่อสร้างชาวกัมพูชาที่เข้ามาทำงานในไทยนะคะตำรวจตรวจสอบแล้วพบว่าเด็กหญิงคนนี้ถูกฆาตกรรมอุปสรรคที่เกิดขึ้นโดยมูลนิธิกระจกเงานะคะที่ติดตามค้นหาเด็กหญิงจันลามาตั้งแต่ต้นพบว่าเป็นเพราะสภาพศพที่ไม่สมบูรณ์ทำให้หลักฐานที่ได้ไม่ชัดเจนหลังจากที่ศพถูกทิ้งให้จมอยู่ในน้ำนานถึงสองสัปดาห์กว่าที่ขบวนการค้นหาจะพบร่างของน้องจันลาค่ะติดตามจากรายงานของคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาค่ะ
ยี่สิบแปด วันเต็มที่เด็กหญิงจันลายงวัยเจ็ดปี ลูกสาวคนโตของครอบครัวแรงงานก่อสร้างกัมพูชาหายตัวไปและพบเป็นศพนอนจมน้ำอยู่ในป่ากกหลังแคมป์บ้านพักคนงานหลังจากวันที่หายตัวไปถึงสิบสามวัน จนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถหาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีได้ ย้อนกลับไป ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเด็กหญิงจันลาหายตัวไปจากบ้านพักหลังจากพ่อและแม่พาน้องสาวของเธอออกไปทำงานที่ไซต์งานปล่อยให้เธออยู่ในแคมป์คนงานเพียงลำพังเมื่อกลับมาช่วงเย็นจึงพบว่าเธอหายไป ครอบครัวเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลบางเขนค่ำวันเดียวกันปฏิบัติการค้นหาเริ่มขึ้นทันที ยี่สิบห้า มีนาคมมูลนิธิกระจกเงารับแจ้งเหตุจึงประสานตำรวจและสื่อมวลชนลงพื้นที่ร่วมกันเพื่อค้นหารวมถึงตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดภายในโครงการก่อสร้างแต่ยังไม่พบ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมสุนัขตำรวจลงพื้นที่ป่ากกในพื้นที่เกิดเหตุอีกครั้งการค้นหาใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีแต่ไม่พบสิ่งผิดปกติ หลังจากกลับมาตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดไม่พบว่าเด็กหญิงจันลาออกจากพื้นที่ ประกอบกับพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ปิดไม่มีบุคคลภายนอกเข้าออก การค้นหาในพื้นที่ป่ากกและการเชิญตัวคนงานก่อสร้างที่อยู่ในแคมป์คนงานวันเกิดเหตุจึงเกิดขึ้นอีกครั้ง นำมาสู่การพบศพของเด็กหญิงจันลาวันที่สองเมษายน แม้ว่าหลังจากพบศพจะมีการเก็บหลักฐานลายนิ้วมือและ ดี เอ็น เอ แต่ก็ไม่นำไปสู่การติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
เรื่องเกี่ยวกับศพก็ดี เรื่องเกี่ยวกับลายนิ้วมือแฝงในที่เกิดเหตุก็ดีเนี่ยได้รับแจ้งจากทางตำรวจว่าเป็นหลักฐานที่ค่อนข้างเสื่อมสภาพ เนื่องจากว่าสภาพศพเองเนี่ยจมอยู่ในน้ำนะครับ มีลักษณะของการเน่าเปื่อยนะครับ ไม่สามารถตรวจได้แม้กระทั่งว่าเด็กเนี่ยถูกกระทำชำเราหรือไม่นะครับ เพราะว่าเรื่องเนื้อเรื่องอะไรมันยุ่ยหมดแล้วนะครับ เรื่อง ดี เอ็น เอ เรื่องคราบอสุจินี่คงคงเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องลายนิ้วมือแฝงในพื้นที่เนี่ยเหตุการณ์หลังจากวันที่ที่ก่อเหตุเนี่ยซึ่งน่าจะเป็นตั้งแต่วันแรกที่เด็กหายไปเลยเนี่ยจนถึงวันที่เจอศพเนี่ยห่างกันประมาณ สิบสาม วันนะครับ การที่ไปเก็บลายนิ้วมือแฝงเนี่ยก็ยังไม่ปรากฏว่าเราสามารถไปไปตรงกับลายนิ้วมือใครนะครับมันมันไม่ปรากฏลายนิ้วมือเลยในพื้นที่นะครับ ซึ่ง ข้อสังเกตสำคัญก็คือว่าตามจริงแล้วเนี่ยตั้งแต่วันที่เด็กหายไปเนี่ยมันควรจะมีกระบวนการแบบนี้ตั้งแต่เริ่มต้นการเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ ห้องพักที่เด็กอยู่นะครับแต่ว่า มันถูกทำมาหลังจากที่พบเด็กเป็นศพแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันมันอาจจะไม่ไม่ทันต่อเวลา
ก่อนหน้านี้ตำรวจเชิญตัวคนงานก่อสร้างสามคนที่อยู่ในแคมป์คนงานวันเกิดเหตุมาให้ข้อมูล แต่เมื่อไม่พบความผิดปกติจึงปล่อยตัว การไม่พบผู้ต้องสงสัยแม้จะผ่านมาเกือบหนึ่งเดือนสร้างความเป็นห่วงให้กับมูลนิธิกระจกเงาที่ติดตามปัญหาบุคคลสูญหายเพราะนั่นอาจหมายถึงการก่อเหตุซ้ำมีโอกาสเกิดขึ้นอีก
ในในกรณีของเคสน้องจันลานะครับตัวของผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยสำคัญมากเนื่องจากว่าเราพบว่าสถิติในช่วงระยะเวลาหลังที่ผ่านมาเนี่ยผู้ที่เคยก่อเหตุกับเด็กแล้วเนี่ยยังไม่ถูกจับกุมหรือไม่ถูกดำเนินการเนี่ยเขาก็มักที่จะไปก่อเหตุกับเด็กคนอื่นอีกดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคนร้ายยังลอยนวลเนี่ยโอกาสที่จะเกิดความไม่ปลอดภัยกับเด็กคนอื่นเนี่ยก็ยังมีสูงจำเป็นที่จะต้องเอามาตีกรอบใหม่นะครับว่าในพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ค่อนข้างปิดนะครับมีคนอยู่ไม่เยอะนะครับดังนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องมีคนอื่นที่ควรจะเป็นผู้ต้องสงสัยเพิ่มเติมแล้วก็ตามกลับมาเพียงแต่ว่ามันก็ประสบปัญหาเรื่องวันหยุดทางเทศกาลอีกนะครับมันจึงทำให้คนงานส่วนหนึ่งที่อยู่ในในแคมป์ดังกล่าวเนี่ยเขากลับบ้านไปนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องต้องลุ้นกันนะครับว่าเขาจะกลับมา
ทีมข่าวไทยพีบีเอส ตรวจสอบข้อมูลล่าสุดกับผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางเขนยอมรับว่าขณะนี้คนงานก่อสร้างในพื้นที่เกิดเหตุและครอบครัวของน้องจันลาอยู่ระหว่างกลับภูมิลำเนาช่วงเทศกาลสงกรานต์คดีจึงยังไม่คืบหน้าโดยยังไม่พร้อมจะตอบข้อซักถามจากสื่อมวลชน เพราะคดีนี้เกี่ยวข้องกับแรงงานต่างด้าวเกรงว่าจะกระทบอีกหลายส่วน ทำให้คดีฆาตกรรมลูกแรงงานต่างด้าวคดีนี้ยังไม่มีคำตอบว่าจะมีแนวทางอย่างไรหากผู้ก่อเหตุตัวจริงเดินทางออกนอกประเทศและไม่กลับเข้ามาอีก หนึ่งชีวิตแรงงานต่างด้าวที่ถูกกระทำเช่นนี้ในที่สุดจะหาผู้รับผิดชอบได้หรือไม่ วรลักษณ์อิสรางกุล ณ อยุธยา ไทยพีบีเอส รายงาน